สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ เย็นนี้ก็ ไม่มีคลิปจะลงเนาะ <laughs> เปิดกล้องเลย นี่ก็ฝนตกแล้วครับเนี่ย ฝนตกอยู่นะ นี่ก็6 โมงแล้วครับ ฝนตกอยู่เลยนะ ฝนตกปล่อยๆเนาะ นี่ ว่าจะ ไปจะ หา จับกบเหมือนเดิมแล้วมั้ง พอได้ทำกับข้าวเช้าเนาะหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะ จับกบจับเขียด วันนี้ก็ย่างเขียด กินกับ พริกป่นเนาะ ไม่รู้ว่าน้องเขา แม่เขากินแล้ว โอ้ มันตกขนาดนี้ ตกไม่หนักนะครับปล่อยๆเนี่ย อาจจะกบอาจจะออกเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับ กินข้าวเตรียมไว้เนาะ นี่ก็6 โมงแล้ว6 โมงยัง แจ้งอยู่เลย6 โมงแล้ว6 โมงเย็น ตัวบ้านก็มืดแล้ว มืดครึ้มเลย ทีนี้แหละครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ แซ่บๆครับผมสวัสดีครับแซ่บๆด้วยกันครับ FC ทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ นี่ก็เขียดย่าง นี่ก็ปลากระป๋อง พริกป่นครับ กินก่อน ออกล่า กินข้าวด้วยกันครับกินแบบง่ายๆอยู่ง่ายครับกินง่าย เขียดย่าง ตัวไม่ใหญ่หรอกเขียด
พี่ช่วยเนี่ย พี่ไม่ได้จะหวังอะไร ถ้าอยู่ดีๆไปให้พี่ความอดทนกับน้องเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันแปลก
ขออนุญาตกินข้าวครับ
ๆทำให้ชีวิตของพี่กับเองพี่ก็ต้อง
เดี๋ยวก็จะไปจับเขียด จับกบครับผม เนี่ยว่าค่ำแล้วครับ1 ทุ่มแล้วเนาะทุ่มกว่าๆแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่ครับเนี่ย ฝนก็ยังตกอยู่ครับ FC ทุกคน ตอนไปก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เปิดกล้องให้ดูเฉยๆว่าฝนยังตกอยู่นะ ฝนหยด ฝนยังหยดอยู่ครับ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปนั่นเนาะ ตอนกลับก็ ไม่รู้จะได้ไหม ไปตามครับ ตอนกลับไม่รู้ว่าจะได้ สักกี่ตัว ไปจับกบ ถ้า บางครั้งก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้กบเอาเขียดเนาะ ไปตามครับวายุ หลานวายุลองตาม ครับผมถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน ถึงบ้านแล้ว พอได้อยู่เนาะ ได้2ตัว ปืนยาง ยิงเอาเนาะ พอได้อยู่เนาะ2ตัวนี่กบ เดี๋ยวเอาให้ดู2ตัวเนาะ เขียดก็ไม่ค่อยได้จับ ฝนตกไม่หนัก นี่2ตัว นี่ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะตายแล้ว นี่ ยิงหัวเลย เห็นหลายตัวยิงไม่โดนครับ เห็นตั้งหลายตัว พอได้อยู่เด้อ พอได้ปนอยู่ นี่ก็เขียด นี่ก็งูสิง มันๆครับ มา ติดตามพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะทำเมนูอะไรเนาะเก็บผักมาด้วยครับ เก็บผักกลางคืนเลย เนี่ย ผักอีทอนผักสะเดา พร้อม <coughs> ติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าก็ ตั้งหม้อเลยเนาะ ต้มกบครับ ว่าจะ ต้มกบตำน้ำพริก คือเรา ปน แจ่วผัก กบตัวเดียวเนาะ ก็ส่วนกบ2ตัวนั้นก็ จะชำแหละแหวะท้องก็เอาไป แช่ตู้เย็นไว้อันนี้ก็คั่วกระเทียมพริกก่อน ติดตามครับเดี๋ยวไปแหวะท้องกบก่อน ส่วนนี้ก็ผัก อีทอน นี่ผักทอนผักอีทอน อันนี้ก็ผักสะเดาเก็บมาเมื่อคืนเนาะ เราไปจับกบ ส่วนงูสิงนี่ก็เราจะลนไฟไว้ นี่กบสองตัวนี่เราจะ ชำแหละแหวะท้องเก็บตู้เย็น ไว้ในตู้เย็นครับ สองตัวเนี้ย ส่วนเขียดก็เนี่ยไม่แค่นี้เขียด เราไม่ค่อยได้จับเนาะเพราะว่าเรา เห็นกบเราก็เน้นกบเนาะ เราเน้นจับกบ เขียด มันตัวไม่ใหญ่หรอกเขียด เขียดมันตัวไม่ใหญ่ไม่อยากจะจับเนาะ ถ้าจะคัดเอาก็คัดเอาตัวใหญ่ๆเนาะเนี่ย ตัวใหญ่ก็มี ตัวมันยังเล็ก ตัวที่ใหญ่ๆมันตื่นไฟเนาะ เห็นไฟแล้วก็โดดหนีจับไม่ทัน ต้องเอาอุปกรณ์จับ ส่วนกบนี่ก็ เอา ปืนยิงเอา ปืนหนังสเต็กครับยิงเนาะ ยิงง่าย ตอดเอาเลย เพราะว่ามัน ตื่นไฟเนาะ ตื่นไฟเห็นไฟแบต ก็หนี ยิงทั้งสองครั้ง ยิงไม่อันนั้นหรอกครับเนี่ย ถ้าลูกดอกมันจะ ได้อันนี้ ยิงลูกปืนเนาะลูกอันนี้ครับ ลูกเหล็กลูกตะกั่ว มา เดี๋ยวให้น้องตำน้ำพริกกินข้าวครับแซ่บครับ เดี๋ยวชำแหละแหวะท้องเก็บไว้ ครับ ชำแหละแหวะท้องเสร็จแล้วครับ FC ทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนแหวะท้องออกแล้วก็นี่ มันมีแมงเม่าครับ แมงเม่าตะขาบมันกินเนาะ เนี่ยช่วงนี้มันกินแมงเม่าเยอะนี่เต็มท้องตะขาบก็ตัวหนึ่งเนาะ ตะขาบตัวหนึ่งเนี่ย ตะขาบนี่ตัวเล็กเนาะ เมื่อวานยิงประมาณ6 ตัว 6 ตัวได้มา2เนาะ ส่วนมากก็ยิงผิดเนาะ ยิงไม่โดน เราไม่มีฝีมือเนาะ ไปตามครับ กบไข่ก็เอามาต้มเนาะกบตัวใหญ่เนี่ยกบไข่ กบที่ฝนตกวันแรกนะครับ ฝนตก จับเมื่อฝนตกช่วงนั้นครับ3 ตัวโลวันนั้นน่ะ นี่แช่เย็นไว้เอามาทำกับข้าว แซ่บๆนี่ก็ตำน้ำพริกเสร็จแล้วครับ นี่กบ นี่ก็กบครับ แซ่บๆครับ FC ทุกคนนะ ตำเสร็จแล้วน้องเขาตำเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ต้มผักครับ นี่ ผักสะเดากับผักอีทอน ก็ต้มน้ำ น้ำเดือดแล้วก็ลวก ต้มผัก แซ่บครับ แซ่บๆคือเขาเมนูเด็ดเมนูเด็ด สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ FC ทุกคน เจ้าของกบเรียบร้อย ตั้งกระเพาะตั้งไส้อ่อนตั้งไข่ ไข่ด้วย นี่ ไข่กบ ไส้อ่อนกบ อันนั้นก็ กระเพาะกบหมู แซ่บๆครับ FC ทุกคน หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้ละเจ้าของกบยึดไปแล้ว ส่วนน่องก็นี่เอามาตำน้ำพริก ส่วนตัวกบหัวกบก็อยู่นู่น แซ่บๆด้วยกันครับ FC ทุกคนกบตัวเดียว เต็มถ้วยเต็มจานเลย กินข้าวด้วยกันครับ หนังกบด้วย เรียบร้อยกระโดดไปจานนั้นหมดเลยถ้วยมัน กินให้อิ่มพอได้เดินได้
แล้วจะไปไหนน่ะโรบิน
ฉันบอกเธอไปตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะว่ามันเป็นความลับนะ
โอเค บ๊ายบาย
โชคดี ถ้าหากต้องการฉันฉันจะอยู่ที่ ถ้ำค้างคาว
ผักสะเดาผักอีทอน
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
ดีกว่าอยู่ที่นี่
เอาผักไปเพิ่มอีก เต็มถ้วย
ฉันคือคนเดียวที่แบทแมนไว้ใจให้ทำภารกิจลับสุดยอดนี้ อีกอย่าง พวกนายคงอยากอยู่ที่นี่ ช่วยหลีกทางให้ทีจ้า
ป่นแล้วก็ได้สดน้ำ เจริญอาหาร
โรบิน โรบิน เจ้าเด็กน้อย
เอาตู้เผื่อโดย ขออนุญาตกินข้าวครับ FC ทุกคน แซ่บๆครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่งกบจับกบ ได้กบมาทำกับข้าวก็ อร่อยแล้วครับ
เอาละเริ่มงานกันเลย